นายทำอะไรอยู่ครับ
กำลังดูกระเบื้องอยู่ค่ะสงสัยอ่ะมันทำไมมีตั้งหลายแบบอ่ะมีทั้งแกรนิโต้มีทั้งดินเผาทั้งเซรามิกแล้วมันต่างกันยังไง
คือกระเบื้องแกรนิโต้เนี่ยมันก็คือผสมผงของหินแกรนิตก็จะเป็นแบบนี้เป็นลักษณะแบบนี้ มันจะทำให้มีความแข็งแรงมากกว่ากระเบื้องดินเผาแบบนี้นะนี่คือตัวอย่างแบบนี้
อ๋อสังเกตด้านหลังเหรอ
ใช่สีมันจะเป็นสีขาวนวลแบบนี้แล้วก็ผิวสัมผัสมันจะเงาเลยนะเป็นดินเผาสังเกตจะเป็นเนื้อสีแดงเหมือนอิฐเลยความแตกต่างกันหนึ่งเครื่องเรื่องของราคาและความแข็งแรงแล้วก็กรรมวิธีการผลิตถ้ากระเบื้องแกรนิโต้อย่างนี้มีเยอะมากแล้วมันจะเงานิยมเอามาปูในบ้านจะเรียกมากกว่าส่วนนี้ลักษณะนี้จะเป็นกระเบื้องผนังเนี่ยจะเป็นพวกกระเบื้องดินเผาเหมือนกันแต่จะเป็นกระเบื้องแบบคล้ายๆแบบเซรามิก อ่าจะปูได้เฉพาะผนังเพราะว่าน้ำหนัก มันเหยียบไม่ได้มันจะแตกเพราะว่ากรรมวิธีการผลิตมันต่างกัน
ถ้าปูพื้นห้องน้ำอ่ะใช้อะไร
ก็ใช้กระเบื้องดินเผาไง
แล้วถ้าผนังล่ะ
ก็กระเบื้องเซรามิกไง
แล้วถ้าปูพื้นห้องล่ะ
ก็กระเบื้องแกรนิโต้ไง
แล้วถ้าปูห้องรับแขกล่ะ
ก็กระเบื้องแกรนิโต้ไงครับ
แล้วปูพื้นระเบียงล่ะ
ก็กระเบื้องดินเผาไงข้าปูหน้าบ้านนะ เฮ้ย